วันนี้พี่เห็นว่าถือพวงมาลัยมานี่เอามาทำอะไรอะครับ
เอามาแก้บนค่ะ หลวงพ่อให้กับหลวงพ่อได้ค่ะ
อ๋อแก้บนเรื่องอะไรครับ
สอบบรรจุครูติดค่ะครั้งแรกแล้วก็ติดเลยค่ะ
สอบบรรจุครูติด อ๋อแล้วแล้วตอนที่มาบนครั้งนั้น
วิธีสีทองสร้างพ่อใหญ่พันบาทนะ
อธิษฐานจิตแล้วบอกกับหลวงพ่อได้หลวงพ่อให้ว่ายังไงครับ
เอ่อถ้าสอบติดข้าราชการครูตั้งแต่ครั้งแรกจะมาถวายพวงมาลัย องค์ละเก้าสิบเก้าพวงค่ะ
อ๋อนี่คือสอบครั้งแรกด้วย
ค่ะ
อ๋อสอบครั้งแรกแล้วก็มาบนไว้ก็ติดเลยโอ้เฮงมากเฮงมากเฮงมาก
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ชื่อกมลรัตน์
เอ่อกมลรัตน์เอ่อสอบอะไร เอ่อสอบปูนะเนี่ยมาบนปู่บนหลวงพ่อ หลวงพ่อให้หลวงพ่อได้หันหน้าไปเลยเนี่ยสอบต้องกี่ครั้งนะไม่ได้แล้วครั้งนี้อาจารย์บอกให้ไปสอบครั้งเดียวติดเลยติดแล้วได้ไปราชการแล้วไปที่ไหนนะ แก้บนไปเป็นครูที่ไหน อาทีด้วยไป งงๆอยู่เนี่ยเพื่อนยังบอกงงทำอะไรได้ แล้วสอบแล้วเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะถ้าใครไปทำจริงนะเขาให้เวลาไหว้ก็ไหว้จริงไหว้เป็นอย่างเงี้ย เข้าใจนะบางคนไปไหว้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ได้แล้ว ต้องหัดนะต้องใครนี้ไม่ดีต้องหัดหัดไหว้ ใครที่ไหว้สวยอ่ะ อาจารย์เองไหว้ไม่สวยนะสวดมนต์เพราะๆเวลาสวดยิ่งเพราะยิ่งรวยนะ เนี่ยสังเกตที่พวกอะไร พวกหมอนทั้งขวัญนะครับวันนี้อาจารย์แห้วต้องขอขอบคุณนะหากท่านใด ศิษยานุศิษย์รักอาจารย์แห้วก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามอาจารย์บ้างนะสวัสดีครับ